ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ มา ดูการทำมะนาวนะครับซึ่ง หลังจากที่เราตัดจากกิ่งตอนแล้วเนี่ย เขาสามารถจะเลี้ยงลูกได้ต่อเลย นะครับก็เราใช้สารเคมีที่ผมผลิตขึ้นใช้เนี่ยครับในการตอนกิ่ง นะครับหากท่านใดสงสัยการใช้อย่างไรก็มีคลิปที่ผ่านๆมาผมได้ทำลงให้ดูไปแล้ว ก็ตอนกิ่งโดยใช้น้ำยาเนี่ยครับพ่นทั้งที่แผลที่กิ่งและก็พ่นทั้ง ถุง ตุ้มตอนนะครับพ่นลงไปก็ไม่มีอะไรครับก็ตอนปกติเนี่ยแหละแต่ใช้น้ำยาตัวนี้เพิ่มขึ้นไปนิดนึงนะครับ สำหรับที่เราตอนไปแล้วผมก็มีตัวอย่างให้ดูนะครับอันนี้เป็นการตอนมะนาว ใช้ระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ เดือนเศษๆนะครับแต่ว่าเดือนหนึ่งเนี่ยเราก็เห็นรากแล้วนะครับเป็นแบบนี้นะครับ แล้วที่สำคัญสำหรับวันนี้เนี่ย ผมอยากจะบอกว่า ผมอยากจะให้ดูว่าการ ทำให้มะนาวซึ่งเราตัดลงจากกิ่งตอนไปปลูกในกระถางเนี่ย โดยมากเนี่ย เขาจะ พักตัวทิ้งใบ นะฮะทิ้งดอก นะครับแต่สำหรับอันนี้เป็นมะนาวไต้หวันที่ผมทดลองใช้น้ำยาตัวนี้นะครับหลังจากตัดกิ่งมาแล้วอันนี้ลงได้ประมาณ1 เดือนเศษๆนิดๆนะครับ ปรากฏว่าเขาไม่ทิ้งทั้งใบไม่ทิ้งทั้งดอกแถมหนำซ้ำ ไอ้ลูกที่ติดมากับกิ่งตอนเนี่ยหรือดอกที่ติดมากับกิ่งตอนเนี่ย มันยังเลี้ยงลูกต่อเป็นแม่ที่เลี้ยงลูกดีมากนะครับก็ได้ ผลมาจากน้ำยาตัวนี้นะครับที่ผมทดลอง มันสามารถทำให้ระบบรากเขาเข้มแข็งนะครับระบบรากเขา ระบบต้นเขา มีกำลังที่จะเลี้ยงลูก ได้ต่อก็ทดลองกับพืชหลายชนิดครับ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งคือ มะเดื่อฝรั่งก็ออกลูกคาต้นสุกคาต้นเลยนะครับอันนี้ก็เป็นมะกรูดนะออกลูกในขณะที่เป็นกิ่งตอนอยู่เลยนะในภาพเล็กนะครับ ซึ่ง เดี๋ยว คลิปหน้าผมก็จะทำเรื่องของมะกรูดนะว่าตอนเปรียบเทียบกันเนี่ยระหว่างใช้กับไม่ใช้เนี่ยมันก็เห็นผลแตกต่างชัดเจนอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ เป็นเรื่องของประสบการณ์การทำงานทดลองผิดลองถูกมานะครับ แล้วก็ อย่างที่เกริ่นมาให้ท่านผู้ชมได้รับรู้รับทราบก็คือว่าผมทำห้องแลบ พอเขาเลี้ยงในเยื่อกล้วยไม้มาก็เห็นว่าไอสารเคมีต่างๆที่มันอยู่ในขวดเนี่ย มันเห็นกันจะๆว่าถ้าใส่เข้าไปแล้วพืชมันเป็นอย่างไร ครับ ก็ จากประสบการณ์ส่วนตัวครับไม่ได้เป็นนักวิชาการการเกษตรอะไรหรอกแต่ว่าพอพบ ก็มาเล่าสู่กันฟังส่วนถ้าใครจะเชื่อถือเชื่อมั่นหรืออย่างไร อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ไป ทดลองทำดูแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของมะนาวไต้หวันที่ผม ทำการตอนเมื่อสักครู่นี้ครับก็มา ลงกระถางเล็กนะ ซึ่งตอนนี้ก็ ลูกดกคาต้นเลยคากระถางเลยนะ ก็ ถือว่าแบ่งปันกันครับ อันนี้ เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งซึ่งผม มะนาวแป้นพิจิตรนะฮะในภาพเล็กเนี่ย ตอนแล้วก็ ให้เขาอดน้ำในหน้าแล้งเนี่ยปรากฏว่าดอกมันติดมากับกิ่งตอนเลยก็เลยตัดมาลงกระถางนะพอลงกระถางเสร็จเรียบร้อยเราก็คิดว่าโอ้สภาพอย่างนี้ไม่น่าจะรอดแต่เขาก็แข็งใจ นะเลี้ยงลูกนะครับ ถึงแม้ใบจะเหลืองหน่อยแต่ว่า เดี๋ยวพอขุนบำรุง ให้น้ำ เขาก็เริ่มสดชื่นขึ้นแต่ที่สำคัญเขาไม่ยอมทิ้งลูกครับ และไอ้ที่เป็นดอกนี่ก็กลายเป็นลูกต่อเนื่องมาเลยนะครับ อันนี้ก็คือ ย้อนหลังให้ดูถึงการถ่ายทำว่า เราได้ดำเนินการทดลองมาจนเรามั่นใจว่า มันเป็นอย่างนี้เองนะฮะ ก็ สำหรับมะนาวบางพันธุ์นะครับที่เขาไม่ใช่พันธุ์ขยันออกลูกอันนั้นก็จนปัญญาแต่สำหรับแป้นพิจิตรกับมะนาวไต้หวันได้ผลครับทดลองแล้วเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นอีกแนวทางนะครับในการทำมะนาวออกลูกในกระถาง อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับไปทำมาไปทดลองมาเห็นว่าได้ผลก็มาบอกต่อกันนี่แหละครับข้อดีของการ แบ่งปันนะครับก็สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังนะครับเท่านี้ก่อนสำหรับท่านใดที่ชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้นะครับ ก็ กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย ก็พบกันใหม่ EP หน้าจะนำเรื่องราวดีๆมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ ก็สวัสดีครับ